สวัสดีตอนเช้าของวันที่ สิบสาม ครับ วันนี้วัน ปิด หลักสูตร รับใบประกาศชั้นนายพันครับ ตอนนี้อยู่ ในระหว่างการ รอ ถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึกของรุ่นครับอยู่หน้าบรม อนุสาวรีย์รัชกาลที่เก้าครับค่ายพหลโยธินเมืองเมืองจังหวัดลพบุรีครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ผมจะพาดู ให้ดูบรรยากาศ ต่างๆบริเวณพื้นที่ครับ บรรยากาศด้านหลังครับ กำลังถ่ายรูปกับ พระบรม ราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้านะครับเพื่อนๆกำลังถ่ายอยู่ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งในชีวิตเคยมาเรียนที่นี่ครับ แล้วก็จบไป นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ภาพบรรยากาศเดี๋ยวยาวไปเลยนะครับ
ไก่ย่างตัวไหนมาวะ เมื่อกี้จะจัดเน็กไทข้างหลังมันโผล่มันเป็นแบบนี้ตุ๊กแกเนาะ
รุ่นหนึ่งก็จะมีอยู่คนหนึ่ง
จะแต่งเน็กไทให้มันโดนด่าอยู่เนี่ย โกนหนวด
นี่ป่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับผู้กองเล็กครับ
วันนี้จบแล้วครับ
อ่าให้สัมภาษณ์หน่อยครับจะมาเรียนอีกไหมครับ
ไม่มาแล้วครับ
เอาชั้นในมือน่ะ
โอ้โหชั้นในหมื่นรอเขาเปิดหลักสูตรก่อน
โอ้โห
ใจเย็นๆครับตอนนี้เอาหลักสูตรนี้ก่อน
นี่
สบายแล้วเราถ่ายนะ
โอเคบรรยากาศของพี่ๆทหารเรือนี่ผู้กองจำรูนโอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสเลยโอ้โห ไม่เหมือนวันแรกที่มานะ เออ
ส่งส่งให้ด้วยว่าตรงไหนจะได้กดติดตาม
นี่ ผู้กองจำรูน ว่าไงท่านนทน
มือด้วยไม่ทันอ่ะเห็นไหม
เป็นไงครับรู้สึกเป็นเกียรติ
สวัสดีครับพี่เป็นเกียรติอย่างสูงครับผม เป็นคนต่างเหล่าที่มาเรียนแต่ว่าได้รับความเมตตาและได้รับ เขาเรียกอะไรพี่ๆปรบมือให้กับผมครับผมก็
จะมาเรียนอีกไหมชั้นในหมื่น
คงไม่มาแล้วครับ มาอีกทีชั้นในแสนไปเลย
โอเคเยี่ยม
ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชีวิต คนเรามันก็ประมาณนี้แหละอย่าไปคิดอะไรมาก
คติมาเลยคติก็มา
พอไลฟ์สดตอนนั้นแหละ
คิด
พูดเป็นคอนเทนต์ขึ้นมาทันที
คิดไปก็เป็นทุกข์
อยากเห็นตอน
สวรรค์อยู่ในอกนรกในใจอ่ะไปคิดอะไรมาก
จริงๆอยากให้เห็นตอนใต้ต้นมะม่วง
คนเนี่ยมาเรียนคนเรามาเรียนเนี่ยเพื่อจากกันนะเราไม่อยู่ด้วยกันตลอดเรียนพบกันก็ต้องมีจากกันเป็นธรรมดา
มีคนกดไลค์ยัง อัดไว้
อัดวิดีโอไว้ยังไม่ไปต่อ
อันนี้ไลฟ์สดป่ะไม่ได้ไลฟ์สด
ไม่ได้ไลฟ์อัดไว้เดี๋ยวไปต่อ
จะพบกันอีกครั้งนะฮะตอนน้องปักได้เป็นผู้พัน
จนกว่าจะพบกันใหม่
เป็นผู้พันเมื่อไหร่บอก
ขาไง
ผู้พันยาเส้น
จะไปขอน้ำมัน
พันขาอะไรโอ้โห พี่เนี่ยเป็นเป็นซะอย่างเงี้ย ไอ้
มันไม่พอมั้งเออยืดออกไปอีกมือ
มันก็ค่อยๆไปค่อยไปตัด
บัวบัวพูด
บนอะไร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 
พูดกับน้องเขาหน่อยบัว
บอกแล้วให้เรียนให้ได้ที่ตัวเดียวบอกแล้วไม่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 
ทำเหมือนกับถ่ายคลิปแผนที่นะเดี๋ยวคอยดูเข้าไปในป่า
ก็เป็นซะอย่างเงี้ย
PAK Channel
มาได้เด็กเงียบมันหายเงียบไปเลย
ใครบอกว่าเวลาว่างเยอะเวลาว่างเท่ากันแหละแต่บริหารจัดการเวลาดี
คนละยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากัน
เอออย่าพูดอย่างนั้น
เอาโหนกระแสไปเลยเรียนไปเทน
แสดงว่าพี่ดูผมตลอดพี่ยังรู้
ผมติดตาม เอฟ ซี
เอฟ ซี ยังรู้ว่าเราเดินเรื่องแผนแสดงว่าแกดูเราทุก
มันมีอยู่ช่องนึงมันมีอยู่สองคนนั่งคุยกันเรามาทำอะไรกันที่นี่
เออ
มันร้อนนะเออประเทศไทยก็ร้อนว่าน่าจะไอ้ข้างๆนั่นแหละ
เอาเหรอ
มันเมืองร้อน
เออ
มี เอฟ ซี แล้ว
เมียกดไลค์ให้ไหมพี่
สุดยอดจริงเออ ไม่สวยนะเออแต่งตัวไม่เรียบร้อย สุดยอด มายังไงรถพิเศษเนี่ย
จะกรรมนี่จะเหยียดครับ
บรรยากาศครับ การถ่ายภาพหมู่
หนึ่งสอง
หน้าอนุสาวรีย์ครับผม รบกวนหน่อยนะครับ แล้วภาพบรรยากาศ ในการถ่ายภาพหมู่ที่ระลึกก็จบไปแล้วนะครับ พบกันในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ โอ้โห ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเลยครับโอ้โห อะไรโอ้โห สุดยอดสุดยอด
คอนเทนต์อีกแล้ว นี่เขาเรียกว่ารวมดาวของจริง
เออ แล้วภาพบรรยากาศ ในการถ่ายภาพหมู่ที่ระลึกก็จบไปแล้วนะครับ พบกันในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ